ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อิหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตทักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อผู้สาวอ้ายชื่อปิยฉัตรอีหลี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลานีชื่อศิราสิทธิ์
มันน่าจะกินครับ เอาให้มันนอนเร็วๆหิวเข่า
อายเจ็บ
ผัดมือเจะของ
อายเจ็บแล้วอายเจ็บแล้ว
เอามานั่งเรียน
บอกมึงไงเป้าให้กับพ่อ
<laughs> เป้าให้กับพ่อ โอ้ยไม่
บอกเจ้ายิงอยู่สิ
เออเจ้าหญิง <laughs> เจ้าหญิงอยู่เสือ เพื่อนบอกว่ามันติดละปันนั่นนะ